មានដឹងទេបងប្អូនខេត្តមួយនេះមិនត្រូវបានអនុញ្ញាតឲ្យធ្វើសកម្មភាពរាំស្ទាក់សុំលុយនៅក្នុងពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំខ្មែរខាងមុខនេះឡើយ។ សកម្មភាពរាំស្ទាក់សុំលុយនឹងមិនត្រូវបានអនុញ្ញាតឡើយស្ថិតនៅក្នុងខេត្តកណ្ដាលនៅក្នុង
โอ้โห คนเขมรนึกกับเซ็งกันไปตามๆกันเลยนะครับ เมื่อล่าสุดผู้ว่าจังหวัดกันดารได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในช่วงเทศกาลสาดน้ำในครั้งนี้เนี่ย ห้ามคนเขมรในจังหวัดกันดารเต้นท่าแบมือขอเงินเป็นอันขาด เพราะชาวต่างชาติจะเข้าใจผิดว่าประเทศกัมพูชามีแต่ขอทานทั่วไปหมด ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนาก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังเซ็งแซ่กันทั้งประเทศเลย เนื่องจากว่าล่าสุดในช่วงวันที่ 22 ที่ผ่านมานะครับ มันมีการประกาศอย่างเป็นทางการจากผู้ว่าราชการจังหวัดกันดารของประเทศกัมพูชา ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปรู้จักเขาหรอกว่าแกเนี่ยชื่ออะไร รู้แค่ว่าแกเป็นผู้ว่าก็พอแล้ว แกได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการออกมานะครับว่าในปีนี้เนี่ยจังหวัดกันดารไม่อนุญาตให้ประชาชนชาวกัมพูชาทั้งจังหวัดเต้นท่าแบมือขอเงินจากนักท่องเที่ยว หรือจากคนเขมรด้วยกันเอง คือต้องทำความเข้าใจเอาไว้นิดนึงนะครับว่าวัฒนธรรมการขอเงินของกัมพูชาเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมที่บางคนยังคงคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดากันอยู่ ยิ่งในช่วงเทศกาลสาดน้ำเนี่ยมันจะมีบางสถานที่ที่พวกบรรดาวัยรุ่นจะลงมาปิดถนน แล้วก็จะเต้นท่าแบมือขอเงินกันบนถนนนะครับ ซึ่งถ้ารถคันไหนที่ผ่านไปผ่านมาสัญจรเนี่ยแล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงิน พวกวัยรุ่นเหล่านั้นก็จะไม่ยอมให้ผ่านนะครับ ซึ่งมันก็เป็นวัฒนธรรมที่ทำกันมาอย่างต่อเนื่อง เพียงแต่เราคนไทยเนี่ยอาจจะไม่ทราบถึงเรื่องนี้นะครับ แต่ในช่วงหลังๆพอทุกคนเริ่มมีกล้องถ่ายรูป ก็เป็นคนเขมรกันเองนี่แหละที่มักจะถ่ายรูปวัยรุ่นเหล่านั้นเอามาโพสต์ลงในโลกโซเชียล ซึ่งในปีนี้ผู้ว่าจังหวัดกันดารเนี่ยก็ไม่อยากให้มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ก็เลยสั่งห้ามให้ประชาชนทุกคน ที่อยู่ในจังหวัดกันดารห้ามเต้นท่าแบมือขอเงินกับนักท่องเที่ยวโดยเด็ดขาด ซึ่งมันถือว่าเป็นการแสดงออกถึงภาพพจน์ของประเทศที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เพราะในปีนี้กัมพูชาจะจัดงานเทศกาลสาดน้ำที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่เคยจัดมานะครับ รัฐบาลต้องการที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีงามเอาไว้ เพื่อโฆษณาให้ชาวต่างชาตินั้นได้เรียนรู้และสร้างความสนุกสนานกันทั้งประเทศ โดยเน้นไปที่การละเล่นพื้นบ้านการสาดน้ำก็เลยไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ทางผู้ว่าจังหวัดกันดารก็ออกมาบอกแบบนี้ และหลังจากที่มีการแถลงข่าวแบบนี้นะครับ คนเขมรก็แห่ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมดในทันที โดยมีอินฟูเขมรหลายคนได้มีการเปิดเผยว่าจริงๆเรื่องแบบนี้มันมีมานานแล้ว แต่ไม่ค่อยจะมีใครกล้าที่จะยอมรับความจริง ต้องขอชื่นชมผู้ว่าจังหวัดกันดารที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ แล้วก็หวังว่าจังหวัดอื่นๆจะสั่งห้ามให้มีการปิดถนนแล้วก็เต้นรำเพื่อที่จะขอเงินนักท่องเที่ยวรวมถึงขอเงินคนเขมรด้วยกันเอง เพื่อเป็นค่าผ่านทาง เรื่องแบบนี้มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้น แล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ยพวกบ้านเลขที่2ก็ชอบเขียนข่าวซะเหลือเกินว่าที่กัมพูชานั้นมีโจรเยอะ มีขอทานเยอะ ซึ่งถ้าหากในปีนี้มันยังคงมีวัยรุ่นออกมาปิดถนนแล้วก็เต้นรำเพื่อที่จะขอเงินนักท่องเที่ยว เดี๋ยวพวกเขาก็จะเอาเรื่องนี้มาหยอกล้อเราอีก เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้น เราจะต้องพยายามให้กัมพูชาของเรานั้นมีแต่ภาพพจน์ดีๆเพื่ออนาคตต่างชาติจะได้นิยมมาเที่ยวที่นี่กันมากขึ้นก็มีการวิเคราะห์เอาไว้แบบนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องเกี่ยวกับเทศกาลสาดน้ำในปีนี้กัมพูชาเขาก็ใช้คำว่าสงกรานต์กันแบบเต็มตัว 100% แต่ว่าที่มันแปลกก็คือแต่ละที่เนี่ยเขาจะใช้สงกรานต์ไม่เหมือนกันนะอย่างที่เมืองเสียมเรียบก็จะใช้คำว่าอังกอร์สงกรานต์ส่วนจังหวัดกันดารเขาก็จะใช้คำว่าสงกรานต์กันดารส่วนที่พระตะบองก็จะใช้คำว่าสงกรานต์พระตะบองคือในแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีสงกรานต์เฉพาะตัวของพวกเขาเองแต่ในแต่ละที่ก็จะคล้ายๆกันคือเน้นเล่นแป้งกันซะเป็นส่วนใหญ่ถึงแม้ในช่วงหลังๆพวกเขาจะเริ่มหันมาสาดน้ำกันแล้วแต่ก็คงจะเล่นน้ำอะไรมากไม่ได้มากมายนักเพราะกัมพูชายังคงเป็นประเทศที่ถือว่าขาดแคลนน้ำกันอยู่นะครับหรือว่าแห้งแล้งนั่นเองนะก็คงจะต้องซื้อแป้งจากประเทศไทยเรานี่แหละไปเล่นกันเหมือนเดิมส่วนสำหรับเรื่องการจัดงานสงกรานต์เนี่ยอันนี้ยังสงสัยอยู่นะครับเพราะก่อนหน้านี้นายฮุนมาเน็ตบอกว่าจะมีการจัดงานสงกรานต์ขึ้นในช่วงวันที่ 13 14 15 แต่จังหวัดกันดารดันบอกว่าจะจัดงานสงกรานต์ในวันที่ 14 15 16 คือแต่ละที่เนี่ยรู้สึกว่าวันมันจะไม่ค่อยตรงกันนะครับอย่าบอกนะครับว่าเห็นบ้านเราเนี่ยมีงานวันไหลก็อยากจะมีงานวันไหลเหมือนกับเขาบ้าง แล้วบางที่นอกจากจะมีสงกรานต์แล้วก็จะมีพ่วงงานลอยกระทงเข้าไปพร้อมๆกันด้วยมีการจัดงานลอยกระทงกันที่จังหวัดเสียมเรียบด้วยนะโอ้โหนี่เอามาผสมปนเปกันจนมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับ แล้วอัปเดตล่าสุดเนี่ยปีนี้กัมพูชาเขาอนุญาตให้เล่นปืนฉีดน้ำกันได้แล้วนะเพราะนายฮุนมาเน็ตเพิ่งจะออกมาประกาศเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ว่าให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเล่นปืนฉีดน้ำได้เหมือนกับพวกบ้านเลขที่2ได้แล้วหลังจากที่ปีก่อนหน้านี้ก็เป็นนายฮุนมาเน็ตนี่แหละที่บอกว่าอย่าพยายามไปเล่นปืนฉีดน้ำเพราะมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพวกบ้านเลขที่2แต่พอมาปีนี้ดันพลิกลิ้นอนุญาตให้คนเขมรเล่นปืนฉีดน้ำกันได้ทั้งประเทศซะอย่างนั้น ก็เอากับเขาสิทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่จังหวัดกันดาลสั่งห้ามให้เต้นรำปิดถนนของเงินนักท่องเที่ยวเนี่ยในช่วงสงกรานต์พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าควรจะแบนท่าเต้นนี้ทุกจังหวัดเพราะทำให้ต่างชาตินั้นสับสนว่าประเทศเรามีแต่ขอทาน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตรงไหนที่มีจุดแยกก็ควรจะแก้ไขให้หมดเพราะเป็นการผิดจริยธรรมและประเพณีของเขมรโบราณ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเยี่ยมมากถ้าหากทุกจังหวัดไม่มีการเต้นของเงินบนถนนรถก็คงจะไม่ต้องมาติดแงกกันแบบนานๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆก็ไม่ควรจะสั่งห้ามอะไรแบบนี้เพราะบางทีการเต้นแบบนี้มันก็เหมือนกับเป็นการโชว์ความสามารถถ้าใครที่ชื่นชอบก็สามารถจะให้เงินได้ จริงๆควรจะสั่งห้ามว่าถ้าหากมีคนให้เงินแล้วไม่ควรจะเอาเงินนั้นไปซื้อของเครื่องดื่มมึนเมาน่าจะดีสักกว่าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผู้ว่าจังหวัดกันดารจะมาเดือดร้อนอะไรเพราะบางทีคนเขมรก็พร้อมที่จะช่วยเหลือกันเองอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ขอเงินผู้ว่าสักกันหน่อยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดีแล้วควรที่จะหยุดเต้นรำบนถนนเพื่อที่จะขอเงินคนที่สัญจรไปมามันทำให้รถติดและบางทีก็ทำให้เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันสนับสนุนผู้ว่าในครั้งนี้เพราะปีที่แล้วฉันไปเที่ยวที่พนมเปญระหว่างทางเจอหนุ่มสาวปิดถนนเต้นรำขอเงินอยู่แทบจะทั้งเส้นทางซึ่งบางทีมันก็ทำให้รู้สึกรำคาญและไม่อยากเดินทางไปไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าควรห้ามขอเงินทางประเทศเพราะพอได้เงินก็เอาเงินไปซื้อเหล้ากินกันต่อคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมากเพราะตอนนี้พวกบ้านเลขที่2ชอบกล่าวหาว่าที่กัมพูชามีแต่ขอทานเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผู้ว่าจังหวัดอื่นๆจะมีการออกมาสั่งห้ามแบบนี้บ้างหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวัฒนธรรมการเต้นขอเงินแบบนี้มันมาจากไหนแล้วใครนำมันเข้ามากัมพูชาไม่เคยมีวัฒนธรรมแบบนี้มาก่อนเราไม่ควรที่จะสนับสนุนให้มีการเต้นขอเงินแบบนี้อีกต่อไปคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสนับสนุนแนวคิดนี้อยากให้ทุกคนสนุกในเทศกาลสาดน้ำด้วยกันไม่อยากให้มีการฉกฉวยโอกาสในการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวรวมถึงผู้หญิงบางคนด้วยก็มักจะโดนเอาเปรียบในการทำอนาจารหรือการลวนลามในช่วงเทศกาลสงกรานต์คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวัฒนธรรมการร้องเพลงการเต้นบนถนนขอเงินแบบนี้มันไม่ใช่วัฒนธรรมของเขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าปล่อยให้พฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่เป็นปกติมันไม่ใช่พฤติกรรมที่ดีอยู่ดีๆจะเอาลำโพงมาตั้งแล้วก็เต้นข้างทางแล้วก็ขอเก็บค่าผ่านทางมันเป็นการฉกฉวยโอกาสชัดๆและมีแต่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่สัญจรไปมา ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับสรุปง่ายๆเลยนะคนเขมรแทบจะ 99.99% เลยก็ว่าได้จะไม่ค่อยพอใจกันสักเท่าไหร่นะครับที่ในช่วงเทศกาลสาดน้ำเนี่ยจะชอบมีพวกวัยรุ่นมาเต้นปิดถนนแล้วก็ขอเงินค่าผ่านทางจากคนที่สัญจรไปมาอยู่เป็นประจำโอ้โหนะก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับเนี่ยว่ากัมพูชาเขามีวัฒนธรรมแบบนี้กันด้วยนะ นี่ถ้าผู้ว่ากันดารแกไม่ออกมาสั่งห้ามเนี่ยก็ไม่รู้มาก่อนเลยนะครับว่าที่กัมพูชาเขามีแบบนี้ด้วย แม่แล้วเวลาประเทศไทยบอกว่าที่กัมพูชามีขอทานเยอะนี่ก็ชอบออกมาบอกว่ามันไม่เป็นความจริงพวกเสียมเนี่ยชอบเอาข่าวปลอมออกมากล่าวหากัมพูชาอะไรโน่นนี่นั่นแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าขอทานเนี่ยมันเยอะเต็มไปหมดขนาดเทศกาลสงกรานต์ยังหาเรื่องหาราวในการขอเงินจากชาวต่างชาติได้อีก แบบนี้ก็มีด้วย แล้วทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบกันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ